สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่หมู่ เดอะสตาร์บ้านนอกทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมอยู่นะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ มื้อนี้คือเก่าเลยเนาะ ได้ปลาแซลมอนมาครับ แล้วก็น้ำจิ้มแบบสูตรเด็ดซีฟู้ดนะครับ แบบว่าใส่ปลาร้านำสูตรพี่หมู่นี่แหละ โคตรแบบว่าโคตรเผ็ดอะ ใส่บักพริก โอ้โห แบบ เนื้อปลาแซลมอนเป็นตาหวานจังครับ เดี๋ยวมาเลยครับ จัดนำกันเลยเนาะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ แน่นอนครับ มันจะเป็นมันๆ เนาะ ปลาแซลมอนนะ นี่ผักเฮามีพร้อม <coughs> ผักสลัดมันกรอบ โอ้ กินกับซอสกับวาซาบิก็แซ่บ มากินกับแบบนี้ก็แซ่บครับนี่ น้ำจิ้มแบบสูตรเด็ดพี่หมู่เลย ใส่ปลาร้าหอมๆ นะครับ งับเข้าไป ลำพังเนื้อปลาแซลมอนเขาก็จะหวานอยู่แหละ ออกมันๆ เผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ มาแซ่บๆ เหมือนกันครับ นี่ โอ้ พริกหลายขนาดพี่น้อง เผ็ดแท้ พริกของแท้เลยครับนี่ คำใหญ่ๆ ครับ เราผักเข้าไป ถ้าเกิดมันสดๆ นะ แซ่บครับ ปลาแซลมอนนะ เป็นอาหาร เป็นปลาดิบเนาะ คำใหญ่ๆ เลยครับ ใส่กับผักสลัด มา แตงน้อยครับ แตงกวา น้ำจิ้มเด็ดๆนุ่ม นุ่มมันๆหวาน หอมน้ำพริก เข้ากันครับ ผมว่าแซ่บกว่าวาซาบิอยู่เลยนี่แซ่บกว่าใส่ซอสเนี่ย ลาวเข้าไป ฮ้อนครับพี่น้อง <coughs> ฝนบ่ตก ช่วงนี้ เริ่มสิหมดฝนแล้ว แสดงว่าพี่หมู่นี่ เริ่มกินเผ็ดเลยนี่ นะครับรู้สึกว่าโอ้ อาการเผ็ดสิบ่ทันอันนี้ปานใดแต่ว่าใส่พริกหลายขนาดครับ อาการเผ็ดยังมาช้าอยู่แสดงว่า กินเผ็ดเติบอยู่ เริ่มแล้ว แซ่บๆเหมือนกันครับ พี่หมู่ใส่พริกแห้งด้วยนี่ น้ำจิ้มนี่ครับ น้ำจิ้มพริกแห้ง ผสมพริกดิบครับพริกดิบพร้อมนะ พริกสดนะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งครับ สูตรใส่น้ำพริกน้ำปลาร้า หอมหอม หอมบักนาวพร้อมเนาะ บีบบักนาวสดๆใส่โอ้คักขนาดครับ คือเก่าครับ ตามด้วยผักสลัด ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้อง กดติดตามกด Subscribe พี่หมู่นะ กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่หมู่ก็จะมาเฮ็ดให้กินให้เบิ่งเนี่ยเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุก การติดตาม ทุกการรับชมนะครับ ให้ผู้ใดอยากรู้ว่าใส่สูตรนี้ น้ำจิ้มสูตรใดนี่ครับ คอมเมนต์มาถามได้ครับ เมื่อนั้นพี่หมู่กินใส่ปูม้าไป โอเคนะพี่น้องใส่อาหารทะเลก็ถือว่า เข้ากันนะครับเข้าท่าอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องหมดพอดีละ2 3 4มื้อหน้าก็มาพ้อกันใหม่คือเก่านะครับฝากพี่น้องกด ถูกใจกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้โอเคเอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ